อาจารย์ไพ่ที่ได้นะมีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะแล้วก็มีเป็นน้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี่ครบ12ราศีนะเด่นเป็น Empress วันศุกร์วันเดียวเลยนะนี่ก็King of Wands นะจะต้อง เป็นแนว อันนี้คือเป็นไพ่ action นะก็เขาเป็นพวก คนเจ้าชู้นะแล้วก็ทำงานรู้จักกันนะแต่การทำงานแล้วก็ยังมีความ รักมามอบให้นะยังมีหนึ่งถ้วยอยู่เลยนะหรือไม่เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วก็ได้นะเพราะว่า King of Wands เป็นไพ่คนเจ้าชู้นะแล้วก็ เป็นคนที่เรียกว่าตัวท็อปนะตัวฮอตนะมีคนเข้าหาเยอะอยู่นะพอๆกับเก้าถ้วยนะนี่มันมาขยายด้วย เก้าไม้นะเก้าไม้คือเป็นคนที่มีอีโก้ introvert นะแล้วก็มีกฎเกณฑ์แต่ว่าเขายังคว้าไม้หนึ่งไว้อยู่อาจจะยังมีคุณอยู่ในใจนะแต่ว่ามีรั้ว ให้เขาก้าวข้ามไปนะมีอุปสรรคอยู่นะแต่เขาไม่ยอมก้าวนะก็คือเขาจะอยู่จุดนี้เรียกว่ามีอีโก้อยู่นะแต่ว่ายังรู้สึกรักชอบอยู่นะหรือไม่ก็หนึ่งถ้วยนะคิดที่จะไปเริ่มใหม่กับใครก็ไม่รู้นะคุณหรือคนอื่น ก็ได้นะหนึ่งถ้วยนี่ก็คือ อาจจะไปเริ่มต้นใหม่หรือมีข่าวดีหรือไปเริ่ม คบคนใหม่ได้นะเก้าเหรียญเป็นไพ่คนโสดนะโสดสวยปังหรืออาจจะสลับพลังงานก็เป็นฝั่งผู้ชายโสดก็ได้เขาอาจจะคิดตอนนี้อยู่นะเล็งเหรียญอยู่เลยนะ King of Pentacles คือสายเปย์นะคะอายุ35 up นะอันนี้ก็คือเขาจะ ก็ยังมี เรียกว่าถือสิ่งมีค่าอยู่นะยัง กอดเก็บตัวเหรียญนี้ไว้อยู่นะคะอาจจะเป็นคนที่เลี้ยงหมาอยู่ด้วยก็ได้นะคะตอนนี้อึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอยู่นะอึดอัดยังหาทางออกอยู่นะที่จะเข้าหาคุณนะ เล็งเหรียญนี้อยู่เลยนะตอนนี้คือคุณโสดหรือเขาโสดก็ได้นะ King of Swords นะเป็นคนที่เรียกว่ามี อีโก้ขี้หึงใจร้อนปากเสียงมุทะลุนะแล้วก็เอาใจใส่ตัวเองนะอาจจะเคยมีปากเสียงแล้วก็หึงกันไปนะก็เลยเป็นช่วงพักความสัมพันธ์นะตอนนี้Hanged Man นะห้อยหัวอยู่นะแต่ว่าคุณยังนั่งอยู่ในใจนะยังเป็น Empress ที่หนึ่งนะตัวแม่ตัวมัมนะก็ ยังคิดว่าคุณน่าจะเป็นแม่ ที่ดีได้นะก็หรือไม่ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะตั้งครรภ์ก็ได้นะ ก็รวมๆเรียกว่าเขา เป็นทั้งเจ้าชู้ด้วยแล้วก็เป็นสายนิ่งด้วยนะคิดนานนะแล้วก็เป็นขี้หึงด้วยนะมาสามบุคลิกเลยนะก็ ยัง มีอีโก้จัดอยู่นะแล้วก็เป็นพวกเอาแต่ใจตัวเองนะเพราะฉะนั้นยังไม่ทำอะไรนะเพราะว่า Hanged Man ห้อยมานะถึงได้มีแปดดาบด้วยนะ Hanged Man คือพักความสัมพันธ์คิดอยู่นะตีลังกาคิดยังไม่ทำอะไรนะแต่ว่า เริ่มคิดนะแล้วนี่ก็อึดอัดแบบตัวเองอาจจะต้องยอมถอนอีโก้หรือลดตัวลงไปนะนี่ก็อีโก้อีกนะมา เนี่ยสองใบเลยนะ นี่ก็เรียกว่าพร้อมที่จะมอบถ้วยนะให้คุณนะยังนั่งเป็นที่หนึ่งในใจนะ ก็เล็งอยู่นะรอจังหวะนะเรียกว่า อีโก้มันสูงนะก็เลยต้องรอสักพักหนึ่งนะกำลังทบทวนอยู่นะคะว่าโอเคไหมนะแล้วก็เดี๋ยวถึงจะ มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าจะมีข่าวดีด้วยนะหนึ่งถ้วยนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ